แม่แม่แม่ลูกตื่นมาแล้วร้องใหญ่เลยอะแม่
สงสัยหิว
นมนม โอ้ยยังไงอะแม่
เปิดการ์ตูนเปิดการ์ตูน
โอเคโอเค การ์ตูนนะลูกการ์ตูน
พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมขอพูดกับทุกท่านเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19
แม่ลูกไม่ได้ติดการ์ตูนลูกติดแม่โอเคไหม
งั้นเอางี้
เอาลูกคุยกับแม่หน่อยนะ
นี่ไงลูกเห็นแม่ไหมคะจำกันไม่ได้จะเอ๊ะมัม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 น่ากินจังเลย โอ้ไม่ร้องนะลูก